มาแล้วจ้าทุกคน เทยทายบอลวันที่ แปด ตุลาคมนะ คืนวันเสาร์ วันนี้ฟุตบอลเตะเยอะจ้า เช่นเคยนะ เทยทายบอลยกสถิติผลฟุตบอลมาให้ทุกคนได้วิเคราะห์ไปพร้อมกันนะ ว่าผลฟุตบอล แต่ละคู่ที่จะเตะในคืนนี้ที่เราเลือกมาผลสกอร์จะออกมาสูงหรือว่าต่ำนั่นเอง วันนี้ยกมา ห้า คู่เลย ห้า คู่จากอังกฤษพรีเมียร์ลีกนะ ก็คู่แรก เป็นคู่ของบอร์นมัธแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้นะ คู่ที่สองเป็นคู่ของเชลซีแล้วก็วูฟ วูฟแฮมตัน คู่ที่สามเนี่ยเป็นคู่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เซาท์แฮมตัน คู่ที่สี่เป็นคู่ของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็เบรนท์ฟอร์ด คู่สุดท้ายเนี่ยเป็นคู่ของไบรตันแล้วก็สเปอร์นะ สี่คู่บนเนี่ยเตะตอนสามทุ่มนะทุกคน มีคู่น่าดูอยู่นะ ก็จริงๆก็น่าดูทุกคู่แหละ อ่า ทั้งห้าคู่วันนี้ที่เรายกมานะ ก็คือของ อังกฤษพรีเมียร์ลีก เราคิดว่านะทุกคน จากที่ดูสถิติ เราคิดว่าน่าจะสูงทุกคู่ มาดูสถิติคู่แรกกันเลย คู่แรกเป็นคู่ของบอร์นมัธแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้นะ คู่นี้บอร์นมัธเป็นเจ้าบ้านอัตราการชนะจากการเล่นในบ้านอย่างเดียวเนี่ยอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมอก็อยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลงเล่นมาทั้งหมด สิบเอ็ด นัดในบ้านเนี่ยชนะมา สี่ นัดเสมอ สี่ แล้วก็แพ้ สาม นัดนะ สอง นัดล่าสุดที่ลงเล่นในบ้านมาเนี่ยก็คือเสมอนะ ของบอร์นมัธนะ เสมอ เบรนท์ฟอร์ด นัดในนัดล่าสุดแล้วก็วูฟแฮมตันนัดรองล่าสุดนะ ในส่วนของสกอร์การลงเล่นแต่ละนัดเนี่ยผลสกอร์มี blank อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นัด จาก สิบเอ็ด นัดทำประตูไม่ได้อยู่ ห้า นัด นัดที่เหลือมีสกอร์นะ แล้วก็ทำประตูได้มากสุดคือ สอง ประตู อืม ส่วนใหญ่เป็น หนึ่ง ประตูนะ ของบอร์นมัธ ในส่วนของสถิติโดยรวมของบอร์นมัธเนี่ยอัตราการชนะจากการเล่น ยี่สิบ นัดหลังสุดทั้งในบ้านและก็นอกบ้านทุกรายการเนี่ย ล่าสุดนะก็อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือชนะมา แปด นัดนะ เสมอ หก แล้วก็แพ้ หก นั่นเอง จาก ยี่สิบ นัดหลังสุดที่ลงเล่นนะ ส่วนตัวผู้เล่นคืนนี้ที่คิดว่าจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงก็น่าจะมีเนโต้ นัสมิธ เมฟาร์ม เซเนซี เซมูระ เลอมา อ่า คริสตี้ โซลันเก้ ประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับตัวผู้เล่นนะของบอร์นมัธ ทางด้านทีมเยือนวันนี้เป็นเลสเตอร์ซิตี้นะ อัตราการชนะจากการเล่นนอกบ้านของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ ลงเล่นนอกบ้านมาทั้งหมด สิบเอ็ด นัดเหมือนกัน ของบอร์นมัธเนี่ยลงเล่นในบ้านมา สิบเอ็ด นัดเนาะ ของ อ่า เลสเตอร์ซิตี้ทีมเยือนก็ลงเล่นนอกบ้านมา สิบเอ็ด นัดเหมือนกันล่าสุดนะ ก็ชนะมา ห้า เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สี่ นัดด้วยกันนะ สาม นัดหลังสุดเนี่ยแพ้รวดนะจากการเล่นนอกบ้าน แต่แพ้แบบมีสกอร์นะเพื่อนๆ ในนัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับสเปอร์นะ หกสอง หก ประตูต่อสอง ในส่วนของอ่าสกอร์การลงเล่นแต่ละนัดเนี่ยมีสกอร์ทุกนัดนะของเลสเตอร์ซิตี้ไม่มี blank เลย ขั้นต่ำคือ หนึ่ง ประตูแล้วก็ทำได้มากสุดใน หนึ่ง นัดเนี่ยคือ ห้า ประตูนะของเลสเตอร์ซิตี้ฟอร์มการเล่นถือว่าใช้ได้อยู่นะ ก็แต่ว่า สาม นัดหลังคือแพ้มา แต่ถ้าโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ฟอร์มการเล่นนอกบ้านมีประตูทุกนัดนะเพื่อนๆของเลสเตอร์ซิตี้ในส่วนของสถิติโดยรวมเนี่ยอัตราการชนะ ยี่สิบ นัดหลังสุด อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชนะมา เก้า นัดเสมอ สาม แล้วก็แพ้ แปด นัดนะ ของบอร์นมัธเนี่ยอัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะรวมนะ ของเลสเตอร์ซิตี้อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สูงกว่านั่นเอง คู่นี้ น่าลุ้นนะจ๊ะ เพราะว่าสถิติก็ถือว่าใช้ได้ทั้งคู่ ในส่วนของตัวผู้เล่นของเลสเตอร์ซิตี้ก็ อันนี้หาไม่เจออาข้ามไป อันนี้ก็คู่นี้เว็บเปิดมาที่ สองจุดห้า ลูกนะทุกคน เราคิดว่าน่าจะสูงนะ น่าจะมี สาม ลูก แล้วก็น่าจะเป็นทางเลสเตอร์ซิตี้ที่จะบุกมาเก็บแต้มในคืนนี้ได้นะ เราคิดว่านะ สกอร์อาจจะแบบ หนึ่งสอง ประมาณนี้นะ ของบรอนมัธอาจจะได้หนึ่งประตู เลสเตอร์ซิตี้อาจจะสองประตู คาดการณ์ไว้แบบนี้นะ สูงนะจ๊ะ คู่ที่สองเป็นคู่ของเชลซีแล้วก็วูฟแฮมตันนะ คู่นี้เชลซีเป็นเจ้าบ้านอัตราการชนะจากการเล่นในบ้านเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ลงเล่นในบ้านมาทั้งหมด สิบ นัดนะ ชนะ ห้า เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ หนึ่ง นัด เท่านั้น อืม ฟอร์มการเล่นของเชลซีก็ถือว่ากระเตื้องขึ้นมา นิดนึงนะจ๊ะ ของในบ้านเนาะ <coughs> แต่ถ้าเทียบกับทางด้านทีมเยือนเนี่ยบอกเลยว่า ทรงดีกว่าแน่นอนนะของเชลซี ใครติดตามเราเราก็จะรู้ว่าเราเชียร์เชลซีอยู่แล้วนะ เราเอ่อทีมในดวงใจนั่นเอง <laughs> นะจ๊ะ เชลซีนะก็ ในส่วนของสกอร์ นัดล่าสุดอ่านัดล่าสุดก่อนนัดล่าสุดเนี่ยที่ลงเล่นมานะเชลซีเนี่ยชนะในบ้าน สาม ประตูต่อศูนย์นะชนะเอซีมิลานมา อ่าสกอร์ลงเล่นแต่ละนัดเนี่ยคือมีสกอร์ทุกนัดนะเพื่อนๆในบ้านนะจาก อ่า การเล่นในบ้าน สิบนัดหลังสุดคือมีสกอร์ทุกนัดขั้นต่ำหนึ่งประตูแล้วก็ทำได้มากสุดคือห้าประตูนั่นเองสถิติโดยรวมของอ่าเชลซีเนี่ยอัตราการชนะ จาก ยี่สิบ นัดหลังสุดที่ลงเล่นทุกรายการนะก็อัตราการชนะอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชนะมา เก้า นัดเสมอ สี่ แล้วก็แพ้ เจ็ด นัดด้วยกัน รายชื่อผู้เล่น ที่คิดว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในคืนนี้ก็น่าจะมีเกปานะซาโลบา ทีซิวา คูลิบาลี เจมส์ จอร์จินโย โควาซิสนะ คูคูเรล่า สเตอร์ลิงนะ โอบามาเอ่อ โอบาเมยอง ประมาณนี้สำหรับตัวผู้เล่นของเชลซี ทางด้านทีมเยือนวันนี้เป็นวูฟแฮมตัน อย่างที่บอกไปก็เท่าที่ดูมาเมื่อกี้ก็วูฟแฮมตัน ดูดอดูดู drop กว่านะสำหรับสถิตินะของเชลซีดูทรงดีกว่านั่นเองการอัตราการชนะจากการเล่นนอกบ้านของวูฟแฮมตันอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะอัตราการเสมออยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ลงเล่นนอกบ้านมาทั้งหมด สิบเอ็ด นัดชนะ สอง เสมอ สาม แล้วก็แพ้ถึง หก นัดด้วยกัน แดงเถือกเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก นัดหลังสุดไม่ชนะใครมาเลยนะจ๊ะ นัดล่าสุดก็แพ้ แพ้ให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะ สองต่อศูนย์ นั่นเอง วูฟแฮมตันนะ สกอร์การลงเล่นเนี่ยก็มี หนึ่ง สอง สาม มี blank อยู่ สาม นัดเพื่อนๆจาก สิบเอ็ด นัดที่เหลือมีสกอร์ทำประตูได้มากสุดคือ สี่ ประตูของวูฟแฮมตันนะ สถิติโดยรวมของวูฟแฮมตันอัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจาก ยี่สิบ นัดหลังสุดก็คือชนะมา สี่ นัดเสมอ เจ็ด แล้วก็แพ้ เก้า นัดนั่นเอง เทียบกันก็ของเชลซีทรงดีกว่าแน่นอนนะเชลซีเนี่ยสถิติโดยรวมอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของวูฟแฮมตันอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ก็คืนนี้ก็เชียร์เชลซีขาดใจนะจ๊ะ ในส่วนของตัวผู้เล่นของวูฟแฮมตันเราคิดว่าน่าจะมีเซเมโด โทติคิวแมน จอห์นนี่ นูเนส บีตาเอ่อมูนินโญ่ โปเดนเซ่ ประมาณนี้นะ คู่นี้ในเว็บเปิดมาที่ สองจุดห้า ลูกเช่นกัน เราคิดว่าสูงเช่นกันนะ เราก็คิดว่าน่าจะมี สาม ลูก น่าจะเป็นทางเชลซีที่จะเปิดบ้านเก็บแต้มได้ในคืนนี้ สกอร์อาจจะมา เอ่อ สองหนึ่ง ประมาณนี้ก็น่าจะมี สาม ลูกอยู่แล้วนะ คิดว่าไม่น่ายากสำหรับเชลซีเนาะ คู่นี้ก็เชียร์สูงเช่นกัน คู่ที่สามเป็นคู่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ กับเซาท์แฮมป์ตันนะ คู่นี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเจ้าบ้านอัตราการชนะดีมากๆ การเล่นในบ้านอัตราการชนะคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่แพ้ใครมาเลย แล้วก็ไม่เสมอใครมาเลยนะจ๊ะ ฟอร์มของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ drop เลยนะ ก็คือฟอร์มการเล่นดีมาตลอดต่อเนื่องเลย ในส่วนของการลงเล่น เก้า นัดก็คือชนะมา เก้า นัดนั่นเอง ฟอร์มการเล่นแต่ละนัดเนี่ยสถิติของสกอร์มีสกอร์ทุกนัดนะจ๊ะ ไม่มี blank เลย ทำประตูได้ขั้นต่ำคือ สอง ประตูนะ ทำประตูได้มากสุดคือ หก ประตู นั่นเองนะจ๊ะ ใน นัดแข่งกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ แมนซิตี้กับแข่งกับแมนเชสเตอร์เนี่ยก็คือ หกต่อสาม เพื่อนๆสกอร์นะ ออกมา หกต่อสาม สกอร์สูงมาก อืม คืนนี้เนี่ยก็คิดว่าไม่น่ายากนะงานของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เล่นในบ้านอีกแล้วนั่นเอง อัตราการชนะยังคือ เป็นร้อยอ่ะ ไม่แพ้ใครมาเลยนั่นเอง สถิติโดยรวมก็ดีนะของ แมนเชสเตอร์ซิตี้ อัตราการชนะสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบ นัดหลังสุดที่ลงเล่นทุกรายการทั้งในบ้านและก็นอกบ้านนะ คือชนะมา สิบสี่ นัด เสมอ สี่ แล้วก็แพ้แค่ สอง นัดเท่านั้น นะจ๊ะ ของ เอ่อ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะ ในส่วนของตัวผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ในคืนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะก็คาดว่าน่าจะมีแอดิสัน คันเซโล ดิแอส โกเมส เดอบรอย โรตี้ แบร์นาร์โด โฟเดน ฮาแลนด์ กิริสนะ ประมาณนี้ ทางด้านทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตัน อัตราการชนะจากการเล่นนอกบ้านเนี่ยอยู่ที่ สิบหก เอ่อ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงเล่นนอกบ้านมาทั้งหมด สิบสอง นัดเนี่ยชนะ สอง เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ถึง หก นัดด้วยกัน สอง นัดล่าสุดที่ลงเล่นนอกบ้านก็คือแพ้มาแพ้ด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ นะ ศูนย์หนึ่ง อ่า ล่าสุดก็คือแพ้กับแอสตันวิลล่า ศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะจ๊ะของเซาท์แฮมป์ตันในส่วนของสกอร์การลงเล่นแต่ละนัดเนี่ยมี blank อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นัดนะเพื่อนๆ จาก สิบสอง นัดครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็คือ หก ทำประตูไม่ได้เลย หก นัดนะทำประตูไม่ได้เลย อีก หก นัดมีสกอร์นะทำประตูได้มากสุดคือ สาม ประตูนะจ๊ะ ตัวผู้ อ่า สถิติโดยรวม อ่า สถิติโดยรวมของ อ่า เซาท์แฮมป์ตัน ก็อัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ จาก ยี่สิบ นัดหลังสุดคือต่างกันลิบลิ่วเลยกับเจ้าบ้าน <laughs> อัตราการชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เอ่อ ลงเล่นมา ยี่สิบ นัดเนี่ยชนะแค่ สี่ นัดนะเพื่อนๆ แล้วก็เสมอ ห้า แพ้ถึง สิบเอ็ด นัดด้วยกันนะของ เซาท์แฮมป์ตัน อืม ในส่วนของตัวผู้เล่นก็คาดว่าน่าจะมี บาซูนู วอลเกอร์ ปีเตอร์ เบลล่า คอสตา อ่า คาเลต้า คา ลาลิออส อาร์มสตรอง อดัม ประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับตัวผู้เล่นนะ ในส่วนของคู่นี้เนี่ยเว็บเปิดมาที่ สามจุดห้า ถึง สี่ ลูก เราก็คิดว่าสูงนะจ๊ะ เราคิดว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้ น่าจะเปิดบ้านเก็บแต้มได้ในคืนนี้ไม่น่ายากเนาะ เพราะว่าอัตราการชนะค่อนข้างห่างกันเหลือเกิน แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยอัตราการชนะสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เซาท์แฮมป์ตันอัตราการชนะแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะจ๊ะ ก็คู่นี้ก็เห็นได้ชัดว่าต้องเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้นะ คิดว่าไม่น่ายาก คู่นี้สูงนะจ๊ะ คู่ที่สี่เป็นคู่ของ นิวคาสเซิลยูไนเต็ด แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดนะ คู่นี้ นิวคาสเซิลยูไนเต็ด เป็นเจ้าบ้าน อัตราการชนะจากการเล่นในบ้านเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ลงเล่นในบ้านมาทั้งหมด สิบ นัดเนี่ยชนะ หก เสมอ สาม แล้วก็แพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นนะ ของ นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ก็ถือว่าฟอร์มการเล่นในบ้านดีเลยทีเดียว ในส่วนของ อ่า สกอร์การลงเล่นแต่ละนัดเนี่ยมี blank อยู่ หนึ่ง หนึ่ง สอง นัด มีแค่ สอง นัดที่ blank นะ ก็คือทำประตูไม่ได้แค่ สอง นัดที่เหลือมีสกอร์ทำประตูได้มากสุดใน หนึ่ง นัดเนี่ยก็คือ ห้า ประตู สาม นัดหลังสุดที่ลงเล่นเป็นการเสมอมาทั้ง สาม นัดนะจ๊ะ สถิติโดยรวมของ นิวคาสเซิล ยูไนเต็ด เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ถือว่าค่อนดีเลยทีเดียวอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบ นัดหลังสุดก็คือชนะมา สิบ เสมอ ห้า แล้วก็แพ้ ห้า นัดนะ ของ นิวคาสเซิล ยูไนเต็ด ในส่วนของตัวผู้เล่นของ นิวคาสเซิล ในคืนนี้เราคิดว่าน่าจะมี เอ่อ โป๊ป อามิลอน วิลสัน เฟเซอร์ ที่หาได้มีประมาณนี้นะจ๊ะ ทางด้านทีมเยือน ทีมเยือนเป็นเบรนท์ฟอร์ดนะคืนนี้อัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากการเล่นนอกบ้านนะอัตราการชนะอยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ลงเล่นนอกบ้านมาทั้งหมด สี่ นัดเนี่ยเสมอสาม เอ่อชนะขอโทษลงเล่นนอกบ้านมาทั้งหมด สิบเอ็ด นัดเนี่ยชนะ สี่ นัดนะเสมอ สาม แล้วก็แพ้ สี่ นัดด้วยกัน สอง นัดล่าสุดที่ลงเล่นเนี่ยเสมอนะจ๊ะ นัดล่าสุดเสมอบรอนมัธด้วยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ ก็คือไม่มีสกอร์นั่นเองนะ ส่วนสถิติของสกอร์การลงเล่นแต่ละนัดเนี่ยมี blank อยู่ สาม นัดนะเพื่อนๆ จาก สิบเอ็ด นัดก็คือทำประตูไม่ได้อยู่ สาม นัดที่เหลือมีสกอร์ทำประตูได้มากสุดใน หนึ่ง นัดเนี่ยอยู่ที่ สอง ประตูอ๋อขอโทษสาม ประตูนะ สาม ประตู ตอนเล่นกับเอเวอร์ตันนะเตะที่เตะกับเอเวอร์ตันได้ สาม ประตูนะชนะมา ของเบรนเอ่อของเบรนท์ฟอร์ดเนาะสถิติโดยรวมของเบรนท์ฟอร์ดอัตราการชนะโดยรวม ยี่สิบ นัดหลังสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ลงเล่นมาทั้งหมด ยี่สิบ นัดก็ชนะมา แปด เสมอ หก แพ้ หก นัดนั่นเอง แต่ถ้าเทียบกันก็ น้อยกว่าเจ้าบ้านอยู่ดี เจ้าบ้าน นิวคาสเซิลยูไนเต็ด อัตราการชนะ ยี่สิบ นัดหลังสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ ก็วันนี้คู่นี้ก็น่าจะเป็นทางด้านของ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่คิดว่าน่าจะเปิดบ้านเก็บแต้มได้ นะ ในส่วนของตัวตัวผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ด ก็คาดว่าน่าจะมีรายาฮิกกี้ อาร์เจอร์ มีเฮนรี่เซน เจน ดาซิลวา เอมบูโม โทนี่ วิซา ประมาณนี้นะจ๊ะ คู่นี้ในเว็บเปิดมาแค่ สองจุดห้า ลูกนะคน เราก็เชียร์สูงเช่นกัน เราก็คิดว่าน่าจะมี สาม ลูก ก็น่าจะเป็นทาง นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ที่จะสามารถเก็บแต้มได้ในคืนนี้ คิด ว่านะจ๊ะ ในส่วนของ คู่นี้ก็สูงตามกันไปเลยนะ คู่สุดท้ายเป็นคู่ของไบรตันแล้วก็สเปอร์นะ คู่นี้ไบรตันเป็นเจ้าบ้านอัตราการชนะจากการเล่นในบ้านอยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ เอ่อ เก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ลงเล่นในบ้านมาทั้งหมด สิบเอ็ด นัดนะ ชนะ หก เสมอ สี่ แล้วก็แพ้แค่ หนึ่ง นัดเท่านั้น สองนัดล่าสุดเนี่ยที่ลงเล่นชนะมานะจ๊ะชนะในบ้านนะ นัดล่าสุดชนะเลสเตอร์ซิตี้ห้าประตูต่อสองนั่นเองของไบรตันนะ ในส่วนของตัวผู้อ๋อสกอร์สกอร์กันอ่ะสกอร์มี blank อยู่หนึ่ง สอง สาม สี่นัดนะเพื่อนๆจากการลงเล่นในบ้านทั้งหมดสิบเอ็ดนัดทำประตูไม่ได้อยู่สี่นัดที่เหลือมีสกอร์นะแล้วก็ทำประตูได้มากสุดคือห้าประตูคือนัดล่าสุดที่ลงเล่นกับเลสเตอร์ซิตี้นั่นเองชนะมาห้าต่อสองนะจ๊ะในส่วนของตัวผู้เล่น เอาสถิติโดยรวมยี่สิบนัดหลังสุดของ ไบรตัน ถือว่าใช้ได้นะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะจากยี่สิบนัดหลังสุด ลงเล่นมาสิบ ยี่สิบนัดเนี่ยชนะมาสิบเอ็ดนัดเสมอหกแล้วก็แพ้สามนัดเท่านั้นนะอัตราการชนะ อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะจ๊ะถือว่าดีอยู่ใช้ได้เลยนะจ๊ะของไบรตันตัวผู้เล่นของไบรตันวันนี้น่าจะมีซานเซสนะเวลแมน เว็บสเตอร์ ทอสซาสเวลแบ็กแล้วก็กรอสที่หาได้นะมีประมาณนี้ในส่วนของทีมเยือนวันนี้เป็นสเปอร์นะอัตราการชนะจากการเล่นนอกบ้านของสเปอร์อยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมออยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ลงเล่นนอกบ้านมาทั้งหมด สิบเอ็ด นัดชนะ สี่ เสมอ ห้า แล้วก็แพ้ สอง นัดเท่านั้นนะ นัดล่าสุดที่ลงเล่นเนี่ยเป็นการเสมอมานะ ศูนย์ศูนย์ ในส่วนของสกอร์การลงเล่นแต่ละนัดเนี่ยมี blank อยู่หนึ่งนัดเท่านั้นอ๋อสองนัดนะเพื่อนๆสองนัดที่ blank นะที่เหลือเก้านัดมีสกอร์นะจ๊ะ แล้วก็สกอร์เยอะสุดที่ที่ลงเล่น แล้วทำได้เนี่ยก็คือหกประตูนั่นเองของสเปอร์นะ ในส่วนของสเปอร์เนี่ยการเล่นนอกบ้านถือว่าเริ่ม drop ลงนะ อืมในช่วงหลังนะจ๊ะ สถิติโดยรวมถือว่ายังดีอยู่ของสเปอร์นะอัตราการชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบ นัดหลังสุด ลงเล่นมาทั้งหมด ยี่สิบ นัดชนะ สิบสอง นัดเสมอ ห้า แล้วก็แพ้แค่ สาม นัดนะของสเปอร์นะสถิติโดยรวมถือว่าดีอยู่แต่ว่าฟอร์มการเล่นนอกบ้านเริ่ม drop ลงของไบรตันฟอร์มการเล่นโดยรวมก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะคู่นี้เราคิดว่าน่าจะเฉือนๆในคืนนี้ตัวผู้เล่นของสเปอร์ก็คาดว่าน่าจะมียอริสนะโรเมโรไดเออร์เลงเลส เปริซิสนะเบนดันดรูฮอยเบิร์ก ริชาร์ลิสันนะ ประมาณนี้คู่นี้ในเว็บเปิดมาที่ สองจุดห้า ลูกเช่นกันเราก็คิดว่าสูงเราก็คิดว่าคู่นี้น่าจะออกมาเสมอหรือไม่ก็แบบเอ่อ สองหนึ่ง หรือไม่ก็เสมอ สองสอง ประมาณนี้นะจ๊ะเราคิดว่าน่าจะมีสามลูกอยู่แล้ว สูงไปเลยนั่นเองนะ สรุปให้ดูอีกทีนึงนะทั้งห้าคู่จากอังกฤษพรีเมียร์ลีกในคืนนี้นะคืนวันเสาร์ที่แปดนั่นเองก็ น่าจะ สูงทั้งหมด เท่าที่ดูนะ เท่าที่อธิบายให้ดูก็เท่าที่ดูไปด้วยกันเมื่อกี้ก็คิดเราคิดว่าก็น่าจะสูงทั้งหมดนั่นเอง คู่แรกเนี่ยเป็นคู่ของบอร์นมัธแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้นะ เว็บเปิดมาที่ สองจุดห้า คู่นี้เราคิดว่าเลสเตอร์ซิตี้น่าจะ ทำ แต้มได้ในคืนนี้นะจ๊ะ คู่ที่สองเป็นคู่ของเชลซีแล้วก็วูฟแฮมตันเว็บเปิดมาที่ สองจุดห้า ลูกเช่นกัน คู่นี้คิดว่าน่าจะสูงเช่นกัน คิดว่าไม่น่ายากนะเชลซีสถิติโดยรวมสูงกว่าวูฟแฮมตัน ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะจาก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเว็บเปิดมาที่ สามจุดห้า ถึง สี่ ลูกนะ คู่นี้ก็ไม่น่ายากสูงลิบลิ่วเลยสถิติต่างกันลิบเลย ของแมนเชสเตอร์เนี่ยอัตราการชนะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเซาท์แฮมป์ตันอยู่ที่ เอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ ต่างกันเยอะมาก เราคิดว่าแมนเชสเตอร์น่าจะไม่ยากในการลงเล่นในคืนนี้นะ ในส่วนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเว็บเปิดมาที่ สองจุดห้า ลูกทุกคน ก็ เราก็เชียร์สูงเช่นกันนะ เราคิดว่าน่าจะเป็นทางนิวคาสเซิล ที่จะสามารถเปิดบ้านเก็บแต้มได้ในคืนนี้นั่นเอง ในส่วนของคู่สุดท้ายเป็นคู่ของไบรตันแล้วก็สเปอร์นะ คู่นี้อย่างที่บอกไปล่าสุดก็คือคู่นี้เฉือนๆนะ ฟอร์มไบรตันก็ถือว่าดีอยู่ สเปอร์เนี่ยฟอร์มการเล่นนอกบ้านหลังๆเริ่ม drop ลง แต่ฟอร์มสถิติโดยรวมเนี่ยก็ถือว่ายังดีอยู่นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าของไบรตัน แต่ว่าของไบรตันเนี่ยเล่นในบ้านก็ถือว่ายังดีอยู่นั่นเอง คู่นี้น่าจะเฉือนๆกัน น่าจะออกมาเสมอ คิดว่านะจ๊ะ ก็สูงทั้งห้าคู่ไปเลยเพื่อนๆ ตามกันไปยาวๆนะ แล้วก็ เชียร์ทีมที่อยากเชียร์ได้เลย ส่วนใหญ่เตะกันตอนสามทุ่มนะเพื่อนๆมีคู่ไบรตันกับสเปอร์เนี่ยเตะกันตอนห้าทุ่มครึ่ง ยังไงก็เชียร์เป็นกำลังใจให้กับนักเตะเราด้วยเนาะ แล้วก็ใครเชียร์ทีมไหน คอมเมนต์คุยกันได้นะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมในคลิปนี้มากแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ขอบคุณมาก สวัสดีจ้า